วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมงานรัฐพิธีวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นวันรัฐพิธีโดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ ให้มีการวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระทิศลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกในมหากรุณาธิคุณ โดยมีนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธาน และกล่าวราชสดุดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมวิถีอีสาน ศาลากลางจังหวัดยโสธร โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาแหล่งน้ำและกำจัดผักตบชวา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระนเรศวรมหาราช กิจกรรมประกอบด้วยการกำจัดผักตบชวาและวัชพืชทางน้ำ การทำความสะอาดเก็บกวาดสิ่งปฏิกูลรอบบริเวณลำน้ำทวน และการพัฒนาภูมิทัศน์บริเวณตลิ่งลำน้ำทวน ณ บริเวณสะพานข้ามลำน้ำทวน ตำบลตราดทอง อำเภอเมืองยโสธร ทั้งนี้ขอให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยถือปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในกิจกรรม เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวสุจิตราเยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รับคำร้องทุกข์ครเจ็ด และสอบข้อเท็จจริงลูกจ้าง กรณีนายจ้างจ่ายค่าจ้างน้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ จำนวน หก คน โดยพนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อไป วันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยคณะตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน จังหวัดยโสธร ร่วมตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ระดับจังหวัด ณ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขายโสธร ในพื้นที่จังหวัดยโสธรจำนวน แปด สาขา วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุจิตรา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมการสื่อสารแผนและจัดทำประเด็นที่สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารสำคัญ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครั้งที่ สาม
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
โดยได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ห้า
และสื่อสารต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเปรียบชื่อหน่วยงานก
ฉบับปรับปรุงให้สอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี ในการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสาร
สลไม่เสื่อมคลาย
ในพื้นที่ให้สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารสำคัญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กรม
ทั้งด้านในประเทศและต่างประเทศ
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
รวมสิบเอ็ดเรื่อง เพื่อขับเคลื่อนงานด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์นโยบาย
รวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
และจากระดับส่วนกลางและระดับจังหวัดยโสธร
และเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์
ให้การเคลื่อนงาน ด้านการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ประโยชน์ทับซ้อนใน องค์กรเราไม่
ณ ห้องประชุมแตงโมหวานชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังเก่า โดยมีจ่าสิบตรีพงสถิตออนอิน
ครบถ้วนที่มวลมิตร
ประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรเป็นประธานเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ภารกิจเราสำคัญ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
การทำงานต้องปลอดภัย
จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สุจริตและโปร่งใส
ครั้งที่ สี่
ยึดหลักกฎหมายคง
ณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
เครือข่ายร่วมกัน
ทั้งนี้มีนางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
เพื่อติดตามผลการเบิกจ่าย สรุปผลการเบิกจ่ายประจำเดือนให้เป็นไปตามแผนที่กรมกำหนด ตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปัญหาและอุปสรรคที่พบในการทำงาน
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
เพื่อร่วมกันแก้ปัญหา
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
โดยผลการปฏิบัติงานเป็นไปตามนโยบายและผลการเบิกจ่ายเป็นไปตามแผน
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจให้รุ่งเรือง
หลังจากประชุมเสร็จได้รับประทานอาหารร่วมกันเพื่อสร้างความรักความผูกพันในองค์กร เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดยโสธร และคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดยโสธรครั้งที่ เจ็ด เดือนละหนึ่งครั้ง โดยให้มีประเด็นการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงแรงงาน นโยบายจังหวัด และการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายในและภายนอกสังกัดกระทรวงแรงงาน และดำเนินการตามข้อสั่งการต่างๆ รวมถึงปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ที่ส่งผลต่อการขับเคลื่อนภารกิจพร้อมทั้งรายงานผลการประชุม
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
ส่งให้สำนักตรวจและประเมินผล ภายในวันที่ ห้า ของเดือนถัดไป
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
ณห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดยโสธร
และสื่อสารต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเปรียบชื่อหน่วยงานก
ศาลากลางจังหวัดยโสธรชั้นสี่ โดยมีนายชัยวัฒน์แสงศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม
สลไม่เสื่อมคลาย
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
นางสาวราตรีสังคมศิลป์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
รวมใจ
เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด และนายอำเภอครั้งที่สี่
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
ประจำเดือนเมษายน ในรูปแบบการประชุมผ่านระบบซูมมีตติ้ง จากห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ชั้น สาม ณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรชั้นหนึ่ง
พันธกิจที่เรา ครบถ้วนที่มวลมิตร
ศาลากลางจังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธียังตงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม
ภารกิจเราสำคัญ
นายสุวิทย์กุลวงศ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ
การทำงานต้องปลอดภัย
เข้าร่วมประชุมดังนี้
สุจริตและโปร่งใส
หนึ่งเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
ร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดยโสธรประจำเดือนเมษายน
มีเครือข่ายร่วมกัน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าผ่านระบบซูมมีตติ้ง
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
ณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร โดยมีนายสุวัฒน์เข็มเพชร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม สองเวลา
ี
สิบห้านาฬิกา
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้อง
ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดยโสธรครั้งที่สี่
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจให้รุ่งเร
ประจำเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม
ือง
ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ ชั้น สาม โดยมีนายสุวัฒน์เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุมเวลาสิบหกนาฬิกานางสาวราตรีสังคมศิลป์
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
รวมใจ
ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
พันธกิจที่เรา
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าณวัดชัยมงคล
ครบถ้วนที่มวลมิตร
ตำบลสำราญ อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธร
ภารกิจเราสำคัญ
โดยมีนายชลธียังตง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธี
การทำงานต้องปลอดภัย
โดยผู้เข้าร่วมพิธีต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ
สุจริตและโปร่งใส ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้าเมษายน
มีเครือข่ายร่วมกัน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ
ี
มหาวชิโรตมางกูล
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจให้รุ่งเร
พิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายเป็นพระราชกุศลพ
ือิง
ธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ถวายพระราชกุศล ณ ถนนคนเดินเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่า ตำบลในเมือง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
โดยมีนายชลธียังตงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในกิจกรรม เวลาเก้านาฬิกา
รวมใจ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดยโสธรประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผ
สะออน ห้าสิบ ปี ศรียโสธร แรงงานไทยร่วมใจสู้ภัยโควิด ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดพิธีเปิดกิจกรรม ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธร มีนายชัยวัฒน์ เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธาน และมีหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดยโสธร และตัวแทนสถานประกอบกิจการ ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง การมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาสจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า ทุน สอง มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดยโสธร และมูลนิธิสุธาสินีน้อยอิน เพื่อเด็กและเยาวชนบ้านโฮมฮัก โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมกับภาคีเครือข่ายนายจ้างลูกจ้างและเจ้าของสถานประกอบกิจการจังหวัดยโสธร เวลา สิบห้านาฬิกา นายอดิศักดิ์ชาลี นิติกรชำนาญการ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านกฎหมายแรงงาน ที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบ
กรม
แรงงานภาคเกษตร เพื่อการคุ้มครองและสวัสดิการแรงงาน ตามโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่สอง หลักสูตรฝึกอาชีพพัฒนาทักษะฝีมือ หลักสูตรการสานตะกร้าพลาสติก ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาสวนเพิ่มสุข บ้านบากเรือ หมู่หนึ่ง ตำบลบากเรือ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ยี่สิบห้า คน